น้องขาลูกมันกระดกอยู่มันต้นสูงค่ะเนาะเลยพากันหักลงมาแล้วก็มาเก็บเอาค่ะ นี่ กินนี่เบิ้งแล้วค่ะเด้อหวานอยู่ นี่ สุกแล้วค่ะเชอรี่ป่า
หวาน
หวานค่ะหวาน เขียวใส่กระป๋องด้วยค่ะเด้อ
กระป๋องครับ
นี่ค่ะ หมากเชอรี่ป่าดกดกจ้าหมากเชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อ อู้ยดกขนาดจ้ะดกจังคักเลยอู้นเต็มต้นอยู่จังไรสิเอาได้เนาะ บ่ได้เอาบันไดมานำจ้า
หวานแล้วเด้อค่ะเด้อ
อ่ะนี่เก็บหมากเชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อมากับยายหนูจ้า มีต้นไม้ใหญ่ๆสุกแล้วค่ะพี่น้องขานี่เฮิมกับมีเด้อค่ะเด้อ
เนี่ย
เอา นี่แล้วกับยายหนู นี่ค่ะ นี่หนูพวงเครื่องหัวเจ้านั่นเออ นั่นแม่
โอ้ดกดก
นี่นะว่าคุณยายนี่
เออ
นี่นะ
เอา
นี่คุณยายเก็บอยู่ค่ะ นี่เก็บใส่ปากน้ำพร้อม เก็บใส่กระป๋องน้ำพร้อม เก็บใส่ปากซิมมึงอะนะ
สิมึง
เออ นี่ จ้ะ กินบ่ได้ค่ะ
โอ้ยงาน
คุณน่ะงานนี่บักย่างดุกเลยเด้อค่ะเด้อ มากับแม่ยายหนูเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ยายเอามาเบิ่งใกล้ๆพี่นี่นี่สิ
เออ
นี่ เอาเก็บยายเก็บบัดที่นี่อ่ะ
เก็บกันเด้อ
ยายหนูเก็บ นี่ เก็บใส่กระบอกไว้เด้อค่ะเด้อ นี่อ่ะเก็บใส่เลยค่ะ นี่เต็มอยู่เห็นป่ะเนี่ย
ปีละเที่ยเนาะ
เออ ผลไม้ฤดูกาลอันนี้ฤดูนี่ฤดูเชอรี่ค่ะนี่เชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อเชอรี่ป่าค่ะ
ไม่บักไงเลยวะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะเชอรี่ป่า เห็นบ่นี่แต่ลูกใหญ่ๆโตๆเอานี่แหละค่ะเนาะปีนต้นมาแล้วก็มาเก็บเอาค่ะ
นี่
เชอรี่ป่า คนน่ะคอนเสิร์ตกระแตกบึ้มๆอยู่คอนเสิร์ตเด็กน้อยเด้อมันนี่พี่น้องคอนเสิร์ตยูสตาร์วันคอนเสิร์ตเด็กนี่แต่ลูกโตๆค่ะ ผลไม้ป่า นี่ไอ้หนูก็เก็บอยู่หั่น
ลูกแดงลูกแดงก็เอาไปโบมเอา มืดแล้วงานนี่
เอออ่ะนี่ค่ะ อีกพวงหนึ่ง
เออนาที
เชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อ
วิตามินสุดยอด
วิตามินสุดยอดวิตามินซีบ่ยาย เขาเอิ้นหยังวิตามินให้ทำให้สาวน่ะเนาะ
เออ
เนี่ย ผลไม้ป่าจ้า เยอะมากเลยค่ะเด้อพุ่นน่ะโอ้ยดกคักดกแน่พี่น้องหมากเชอรี่ป่าเด้อค่ะเด้อ พูนพวกนี้เต็มอยู่ค่ะพี่น้องจ้ามาเก็บเอาไงหนูพี่ไม่พี่ เต็มอยู่ค่ะ
จ้าดกดกคุยเนาะ
เก็บไอ้เชอรี่ป่าพี่น้องค่ะ
ปลา
นี่3 เม็ดพวกนี้กระดกจ้าพวกนี้กระดกเด้อค่ะเด้อ นี่พวกนี้สิตามมาเก็บก็มาเก็บเด้อค่ะเด้อ หมากสลีปลาจ้าหมากสลีปลาจ้าสลีปลาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาหาหมากสลีปลาค่ะพี่น้อง โอ้ยดกมากเลยเด้อค่ะเด้อ เก็บน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะหักลงมาแล้วก็มาเก็บลงเด้อค่ะเด้อหักมาจากต้นมันค่ะพี่น้อง ปีนเอาเด้อค่ะเด้อนี่สลีปลาค่ะพี่น้อง หักเอาเราก็มานั่งเก็บเด้อค่ะเด้อหักจากต้นมันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าเราแก่แล้วปีนไม่ไหวเด้อค่ะเด้อ นี่ พละนี่พี่น้องเนี่ย นี่ นี่ราคาเนาะมันกระดูกเลยซ้ำนี่ราคาเนาะผลไม้ป่าค่ะผลไม้ป่า นี่ราคาเนาะหักมาจากเทิงต้นมันนี่ราคาเขาก็มาบิดเอาค่ะนี่ ประมาณนี้ราคาเนาะ งานอดิเรกค่ะไม่มีอะไรทำค่ะงานอดิเรกมาเขาป้าก็ไม่ใช่หนูเด้อค่ะเด้อ ป้ากับบ่แม่นว่าป้าเป็นนายญาตินี่พี่น้องค่ะป้าติดถนนก็บ่ค่อยนั่งอยู่นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ป่าแต่ว่าติดถนนนะคะพี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะนี่หันมายินหนูในป่านั่นเห็นบ่คะ นั่น
บ๊ายบาย
ป่าแต่ว่าติดถนนเด้อค่ะเด้อมีป่ามีถนนเนาะ นี่จ้ะพี่น้องประมาณนี้แหละค่ะ ป่าแต่ว่าติดถนนเด้อค่ะเด้อ